เมื่อยามเกิดเกิดคนเดียวเที่ยวจนทั่ว แล้วใหญ่กลัวเมื่อวันลับกลับเงียบเหงา อยากมีเพื่อนเดินไปด้วยช่วยบรรเทา สุดท้ายเราก็ต้องจากพรากคนเดียว มองอะไร มองให้เห็นเป็นครูสอน มองไม้ขอนหรือมองคนมองค้นหา มองเห็นความเสมอกันมีปัญญา มองเห็นว่าล้วนมีพิษอนิจจัง กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยอานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทานตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ประโยคให้กำลังใจ และสร้างแรงบันดาลใจ เมื่อต้องเจอกับความเครียดและความกดดัน ท่านผู้ฟังครับ หากจะกล่าวถึงความผิดพลาดที่ได้เกิดขึ้น แม้เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอื่นใดก็ตาม เมื่อมันได้เกิดขึ้นมาแล้วมันก็เป็นเรื่องยากที่เราจะปฏิเสธได้ว่ามันจะไม่เคยเกิดขึ้นจริงๆ ทั้งๆที่มันได้เกิดขึ้นไปแล้ว และก็กำลังจะสร้างความลำบากใจทั้งกับเราเองและก็เพื่อนร่วมงานของเรา คนที่ทำงานจำนวนไม่น้อยที่ได้ตกอยู่ในภาวะความเครียดและความกดดันนี้ เมื่อเขาต้องรับมือกับความผิดพลาดหรือความล้มเหลวที่เกิดขึ้นจากการทำงาน บางคนนั้นเขาก็อาจที่จะเลือกที่จะรับความผิดทั้งหมดไว้กับตัวเอง แต่ทว่านั่นมันก็ไม่ใช่วิธีการที่จะแก้ปัญหาได้ดีที่สุดหรอกครับ ก็เพราะว่าปัญหานี้มันก็มีไว้แก้ไข ไม่ใช่มีไว้เพื่อกดดันตัวเอง การที่เราจะหาทางออกที่เหมาะสมที่ดีที่สุดต่างหากก็คือคำตอบของปัญหานั้นครับ และก็แน่นอนว่า ก็คงจะไม่มีใครที่อยากจะให้ความผิดพลาดอยู่กับเรานาน และเมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกว่าตัวเองก็กำลังเครียดจากการทำงาน ก็อยากที่จะให้ได้บอก7ประโยคนี้กับตัวเอง แล้วเราก็จะรู้ว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยครับ แต่ทว่ามันก็เป็นบทเรียนบทหนึ่งที่จะช่วยให้เราได้เรียนรู้และได้เติบโตขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปเท่านั้นเองครับ ประโยคที่1ก็คือการบอกกับตนเองว่า เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป ก็เพราะว่าปัญหาต่างๆนั้น ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ มันก็ไม่มีวันที่จะอยู่กับเรานาน หรือจะอยู่กับเราตลอดไปหรอกครับ พอมันเข้ามาแล้วมันก็จะผ่านไป ปัญหาต่างๆนั้น มันก็มีอายุสั้น เพียงแค่ว่าเราก็ต้องรู้จักที่จะหันหลังให้กับปัญหาเหล่านั้น ปัญหามันก็จะไม่สามารถทำอะไรเราได้แล้วครับ แต่ทว่าการหันหลังให้กับปัญหานั้น มันก็หมายความว่าเรากำลังหาทางจัดการกับมัน โดยที่ไม่ยอมให้มันมาทำให้เราทุกข์ใจ และก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะวิ่งหนีปัญหาแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ ประโยคที่สองที่เราควรจะบอกกับตัวเอง ก็คือคำว่า เราทำดีที่สุดแล้ว และเมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกถึงความผิดหวัง ก็ไม่อยากที่จะให้มัวแต่โทษตัวเองครับ สิ่งที่เราจะต้องทำเราได้ทำอย่างดีที่สุดแล้ว แต่ปัญหามันก็อาจจะใหญ่เกินกว่าที่เราจะแก้ไขได้คนเดียว และก็ขอให้จงมั่นใจครับว่ามันก็ไม่มีใครที่จะทำได้ดีกว่าเรา อย่าให้ความหม่นหมองใจมาทำลายความเชื่อมั่นของเราครับ ประโยคที่สามมันคือบทเรียนที่แสนวิเศษ ความผิดพลาดนี้มันไม่ได้นำมาซึ่งความผิดหวังเสมอไปครับ ก็เพราะว่าในบางครั้งนั้น ปัญหามันก็คือบทเรียนที่แสนวิเศษ มันก็จะคอยสอนให้เราได้รู้ว่า อะไรคือสิ่งที่ผิด และสิ่งไหนคือสิ่งที่เราไม่ควรจะทำ และก็อยากที่จะขอให้ได้จำไว้ครับ ว่าหากเราไม่เคยทำผิดมาก่อน เราก็จะไม่รู้เลยว่า อะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง และสามารถทำได้ เราก็จึงควรจดจำความผิดพลาดไว้เป็นบทเรียน ก็เพื่อที่ในครั้งต่อไปนั้น เราก็จะได้ทำงานให้มันดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมได้ครับ ประโยคที่สี่ความท้าทายทำให้เราเข้มแข็ง ก็เชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะเคยได้ยินกับประโยคที่ว่า สิ่งที่ไม่อาจฆ่าเราได้จะทำให้เราแข็งแกร่งยิ่งขึ้น และก็เช่นเดียวกันครับ กับปัญหาต่างๆที่มันได้เกิดขึ้น มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกท้อแท้และสิ้นหวัง แต่ทว่าเราจะไม่มีวันรู้สึกเช่นนั้นอีกเป็นครั้งที่สอง นั่นก็เพราะว่าเราก็ได้เรียนรู้แนวทางและวิธีคิดจากปัญหาที่มันได้เกิดขึ้นนั้นแล้ว และเมื่อเราสามารถที่จะผ่านปัญหานั้นมาได้ เราก็จะได้เรียนรู้ว่าวิธีการที่ดีที่สุดของแต่ละปัญหาคืออะไร แล้วเราก็จะต้องแก้ปัญหาอย่างไร เมื่อปัญหาที่มันเกิดขึ้นและไม่ได้ทำให้เราย่ำแย่จนหาทางออกไม่ได้ เราก็จะเก่งและก็เข้มแข็งขึ้นอย่างแน่นอนครับ ประโยคที่ห้าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ก็อยากที่จะให้เราได้เตือนสติตัวเองไว้เสมอครับว่า ทุกปัญหานั้นมันย่อมจะมีทางออกของมันเอง ไม่มีปัญหาไหนที่มันจะหาทางออกไม่เจอ หรือไม่มีใครที่จะแก้ปัญหานั้นไม่ได้ แต่ทว่าการแก้ปัญหานั้นมันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นรวดเร็วโดยทันที แต่มันจะต้องอาศัยเวลาครับ ก็เพราะว่าในบางครั้ง สิ่งที่ดีที่สุดมันก็มักจะมาในช่วงเวลาที่เหมาะสมด้วย มันก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เร็วอย่างที่ใจเราคิด แต่หากว่าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแท้จริงแล้ว เราก็จะสามารถหาทางออกให้กับตัวเองได้อย่างแน่นอนครับ เพียงแค่ว่าอาจจะช้าบ้างหรือเร็วบ้างนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของปัญหานั้นๆด้วยครับ ประโยคที่ 6 เราจะไม่เดียวดายเมื่อเกิดปัญหา ก็ในครั้งใดก็ตาม ที่เรารู้สึกว่าปัญหาต่างๆ มันก็กำลังรุมเร้าเรา ก็อยากที่จะให้ได้ลองหันไปมองรอบๆตัวของเราเอง แล้วเราก็จะได้พบว่าก็ยังมีคนอีกหลายคนที่เขาก็ยังคอยให้กำลังใจเราอยู่ มันก็อาจจะไม่ได้มีแม้แต่คนเดียวก็ได้ ที่เขาจะมาคอยตอกย้ำหรือคอยสมน้ำหน้ากับความผิดพลาดของเรา เพื่อนร่วมงาน คนรอบข้างก็คือกำลังใจที่ใกล้ตัวเรามากที่สุด นั่นก็คือเหตุผลว่าเหตุใดเราจึงต้องทำงานเป็นทีม ก็เพราะว่าเราจะได้มีคนที่คอยช่วยแก้ปัญหา และก็ให้กำลังใจเราเมื่อยามที่เราล้มเหลวหรือผิดพลาดจากการทำงานครับ และประโยคสุดท้ายในข้อที่ 7 ใครๆเขาก็เจอปัญหาด้วยกันทั้งนั้น ก็ให้เรามั่นใจได้เลยครับว่าเราก็ไม่ใช่คนเดียวในโลกแน่ๆที่จะต้องเผชิญกับปัญหา ก็ยังมีผู้คนอีกมากมาย มีเพื่อนร่วมงานอีกหลายคน ที่เขาก็ต้องเผชิญกับปัญหาเช่นเดียวกันกับเรา เราก็ไม่ใช่คนคนเดียวในโลกที่จะต้องพบเจอกับความผิดพลาด และก็ปัญหาของเรา มันก็ไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุด ก็หากว่าเราลองพิจารณา ลองพูดคุยกับคนอื่นดูบ้าง เราก็อาจจะรู้สึกว่าปัญหาของเรานี้ มันก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลยก็ได้ครับ ท้ายที่สุดแล้ว เราก็ควรจะขอบคุณปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ก็เพราะว่าปัญหานี้มันก็ทำให้เราได้มองเห็นแง่มุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งบทเรียนจากการทำงาน วิธีการแก้ปัญหา หรือแม้แต่ใครคือคนที่เราไว้ใจได้ หรือใครที่จะคอยช่วยเหลือเราเมื่อยามที่เราเกิดปัญหา แต่อย่างน้อยที่สุดนั้น เราก็ไม่ต้องไปตอกย้ำซ้ำเติมความผิดพลาดของตัวเราเอง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น ก็คือเราจะต้องให้กำลังใจตัวของเราเองให้มากที่สุด ก็หากว่าแม้แต่ตัวของเราเอง ก็ไม่สามารถที่จะให้กำลังใจกับตนเองได้ ก็คงจะไม่มีใครบนโลกใบนี้ ที่จะสามารถทำได้อีกแล้วล่ะครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมาเสริมกันในส่วนของหัวข้อที่เห็นว่าจะเกี่ยวเนื่องเอื้อประโยชน์ต่อกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหัวข้อเรื่อง 10 เรื่องที่ดีๆมันจะเกิดขึ้นเมื่ออยู่ลำพังใช้ชีวิตคนเดียวได้ ท่านผู้ฟังครับ ธรรมชาติของคนเราโดยมากนี้ก็หลีกเลี่ยงการอยู่คนเดียวมาโดยตลอด เราก็มักที่จะถูกแวดล้อมไปด้วยสังคม ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว สถาบันการศึกษา หรือที่ทำงาน และยิ่งในปัจจุบันนี้ ที่เทคโนโลยีสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ก็ทำให้เวลาในการอยู่คนเดียวนั้นก็น้อยลงไปอีก ก็จึงอาจที่จะพูดได้ว่าการอยู่คนเดียวให้ได้อย่างมีความสุข ก็คือประสบการณ์ที่ขาดหายไปของคนในสมัยนี้ และนี่ก็คือ10ประโยชน์ที่คาดไม่ถึง เมื่อเราสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุขครับ ก็มีให้ได้พิจารณากันดังต่อไปนี้ครับ และประโยชน์ที่คาดไม่ถึงเมื่อเราอยู่คนเดียวได้ในข้อที่1ก็คือเราจะหยุดมองหาการยอมรับ ก็เพราะว่าคนเราโดยมากนี้ ก็มักจะต้องอาศัยการยอมรับ หรือการเห็นด้วยจากคนรอบข้าง โดยเฉพาะก่อนที่เราจะได้เริ่มต้นลงมือทำอะไรลงไปนั้น เราก็มักที่จะถามความเห็นจากคนอื่นก่อน แต่เมื่อใดก็ตามที่เราสามารถอยู่กับตัวเองได้ เราก็จะได้เรียนรู้ที่จะเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง และก็ตัดสินใจโดยปราศจากความคิดเห็นของคนอื่นได้ครับ ประโยชน์ในข้อที่2เราไม่จำเป็นจะต้องไปขอโทษกับอะไร ก็ได้บ่อยครั้งที่เราต้องเอ่ยคำว่าขอโทษจากการทำร้ายความรู้สึกของคนอื่น แต่ทว่ากับการที่เราได้อยู่คนเดียวนั้น เราก็จะได้ไม่ต้องมาพิจารณาทุกคำพูดที่ออกจากปากของเราเอง หรือต้องคอยมาระวังการกระทำก็เพราะว่ากลัวว่าใครจะรู้สึกอย่างไรครับ ประโยชน์ของการอยู่คนเดียวในข้อที่3เราก็จะไม่ต้องพยายามทำให้คนอื่นมีความสุขอยู่ตลอดเวลา ก็เมื่อในตอนที่เราอยู่คนเดียวนั้น คนที่เราจะต้องเป็นห่วงมากที่สุดก็คือตัวของเราคนเดียว เราก็จะสามารถทำในสิ่งที่เรามีความสุขที่ตัวเราเองชอบแต่คนอื่นเขาก็อาจจะไม่ชอบ และก็ไม่มีใครมาคอยขัดขวางเราได้ครับ ข้อที่4เราจะเป็นอิสระมากขึ้น ก็หากว่าเรามั่นใจในความสามารถของเราเอง เราก็จะสามารถอยู่กับตัวเองและก็จะไม่รู้สึกกังวลว่าเราไม่มีใครอยู่ด้วยอีกต่อไปครับ ข้อที่5เราจะมีความสุขในความสัมพันธ์มากขึ้น ก็ในเวลาที่เราอยู่ตัวคนเดียว ก็จะช่วยให้เราได้เห็นคุณค่าและก็ชื่นชมตัวเอง ซึ่งก็จะทำให้เราได้เห็นคุณค่าในความสัมพันธ์กับคนอื่นที่เราก็อาจจะไม่เคยเห็นเลยก็ได้ครับ ข้อที่ 6 เราจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว การอยู่กับคนอื่น เขาก็มักที่จะดึงสมาธิเราออกจากงาน หรือสิ่งที่เรากำลังทำ ก็ให้เราลองได้สังเกตดูครับ ว่าในเวลาที่เรามีประสิทธิภาพสูงส่วนใหญ่นั้น ก็เป็นเวลาที่เราอยู่คนเดียว นั่นก็เป็นเพราะว่าเราก็มีสิ่งรบกวนจากการทำงานน้อยลงนั่นเองครับ ข้อที่ 7 เราจะได้ทำในสิ่งที่เราต้องการจะทำจริงๆ ก็เพราะว่าในเวลาที่อยู่กันเป็นกลุ่ม เราก็มักที่จะเลือกทางสายกลางที่จะทำให้ทุกคนโอเคได้มากที่สุด แต่ทว่าในบางทีสิ่งที่คนส่วนใหญ่พอใจ มันก็กลับไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการมันจริงๆ ฉะนั้นการอยู่เพียงคนเดียวมันก็จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีครับ ข้อที่ 8 เราจะสัมผัสถึงอารมณ์ของตัวเองได้ ก็เมื่อใดก็ตามที่เราได้อยู่ท่ามกลางผู้คนนั้น เราก็มักที่จะพยายามคิดถึงและก็เข้าใจอารมณ์ของคนอื่นอยู่ตลอดเวลาครับ การที่เราได้อยู่คนเดียวนี้ มันก็จะทำให้เราได้เห็นอารมณ์ของตัวเอง เข้าใจตัวของเราเองมากยิ่งขึ้น ว่าเราจะต้องทำอะไร ทำให้เกิดอารมณ์ต่างๆ ก็อย่างเช่นมีความสุข เศร้า หรือโกรธ การอยู่คนเดียวนี้ก็จึงถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีครับ ที่จะสามารถทำให้เราเข้าใจตนเองได้มากขึ้น ข้อที่ 9 เราจะสามารถสะท้อนตัวเองได้บ่อยขึ้น ก็เพราะว่าเรานี้ก็แทบจะไม่มีเวลาในแต่ละวันที่จะมานั่งคิดพิจารณาถึงตัวเอง การที่เราได้รู้จักอยู่คนเดียวบ้าง มันก็จึงทำให้เราไม่ต้องมองออกไปข้างนอก ไม่ต้องไปคิดถึงความคิดและความรู้สึกของใครมากนัก ก็จึงถือได้ว่าเป็นเวลาที่ดีที่สุดครับ ที่เราจะได้ลองมองย้อนเข้ามาหาตัวเราเองบ้าง และในข้อสุดท้าย ข้อที่ 10 เราก็จะได้เติมพลัง ก็เพราะว่าเราได้ใช้พลังงานของเราค่อนข้างมากทีเดียวครับ ในเวลาที่เราได้อยู่กับผู้คน ทั้งในการรักษามารยาทท่าทาง ก็เพื่อที่จะทำให้คนอื่นเขามีความสุข หรือการต้องมาคอยนั่งคิดหาว่าเขาอยู่ในอารมณ์ไหน ฉะนั้นแล้วการที่เราได้อยู่คนเดียวนี้ มันก็จึงมีส่วนช่วยทำให้สมองของเราได้พักผ่อนจากการต้องทำงานตลอดเวลาครับ ก็อยากที่จะให้เราได้ลองเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับ ก็ขอให้ลองปิดมือถือ นั่งอยู่เงียบๆกับตัวเองสัก10 นาทีดูนะครับ ก็ลองสังเกตร่างกายและจิตใจของตัวเอง แล้วเราก็อาจจะได้ค้นพบอะไรบางอย่าง ที่มันก็อาจจะมีความสำคัญกับเราก็ได้ครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง คนเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถเป็นที่พึ่งให้กับเราได้ ท่านผู้ฟังครับ ก็มีคนอยู่คนเดียวที่อยู่กับเรา คนคนเดียวที่ไม่เคยทิ้งเรา คนคนเดียวที่ไม่เคยถือมีดมาแทงเรา คนคนเดียว ที่ไม่คิดที่จะฆ่าเราให้ตาย คนคนเดียวที่รักเราที่สุด คนคนเดียวที่จะไม่ปล่อยมือจากเราให้โดดเดี่ยว คนคนเดียว ที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับเราและก็ตายไปพร้อมกับเรา คนคนเดียวที่จะทำให้เราผ่านทุกปัญหาไปได้ นั่นก็คือตัวของเรานั่นเองครับ และตัวของเราเองก็คือคนนี้แหละครับที่จะช่วยเราทุกอย่าง ตัวของเราเองนี่แหละครับที่จะพาเราขึ้นสวรรค์หรือลงนรก คนนี้แหละครับที่จะหวังดีกับเราที่สุด คนคนนี้แหละครับที่มันรักเราจริงๆ ก็เมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจ ก็อยากที่จะให้ตัวของเราเองนี้ได้บอกกับตนเองให้ลุกขึ้นสู้เถอะนะครับ คนอื่นนั้นเขาก็ให้ได้แค่คำพูดปลอบใจ แต่ก็มีแต่เพียงตัวเราเท่านั้นนี่แหละครับที่จะสามารถให้กำลังใจตัวเองได้ ก็ค่อยๆประคองตัวเองลุกขึ้นช้าๆ เจ็บที่สุดก็ต้องเดินหน้า ทุกข์ที่สุดก็จำจะต้องเดินต่อไปครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสม กับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเอง และคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ